วัตถุประสงค์ในการสนับสนุนการจัดการแข่งขัน Central Table Tennis Cup สองพันสิบสี่ ขอเรียนเชิญค่ะ
บริหาร บริษัทในกลุ่มเซ็นทรัลนะครับ ก็และก็ผมงานแถลงข่าวในวันนี้นะครับสำหรับ การจัดการแข่งขันเทเบิลเทนนิสต่อกันนะครับ จึงมีนโยบายส่งเสริมสนับสนุนให้ประชาชนได้เล่นกีฬาต่างๆที่สนใจ สำหรับการแข่งขันนานาชาติ ทั้งซีเกมแจ้งวัฒนะฮอลล์ศูนย์การค้าเซ็นทรัลพลาซ่าสาขาแจ้งวัฒนะ สำหรับผู้ที่สนใจที่เขายิ่งว่าการแข่งขัน เซ็นทรัลแข่งขันในครั้งนี้ครับขอบคุณครับ
นายกสมาคมเทเบิลเทนนิสแห่งประเทศไทย กล่าวขอบคุณขอเรียน
เตอร์ชาติชัยเลขานุการ สโมสรกีฬาเซ็นทรัลนะครับ เซ็นทรัลนะครับที่ได้ให้เกียรติเชิญผมมาร่วมงานแถลงข่าวครั้งที่สองติดต่อกันนะครับ แล้วก็ปีที่แล้วก็ได้รับความสนใจจากทั้งนักกีฬาแล้วก็ประชาชนเป็นจำนวนมากนะครับ ต่อเนื่องกันตลอดไป เพื่อเป็นการช่วยพัฒนาเทเบิลเทนนิสให้กับประเทศด้วย นะครับเยาวชนทีมชาติ และก็นักกีฬาทีมชาตินะครับที่ได้สร้างชื่อเสียงให้กับประเทศมามากมาย ยืนขึ้นหน่อยให้เห็น นะครับ ซึ่งประเทศมากมายนะครับ แล้วก็ได้รับความสนใจนะครับ เนื่องจากเทเบิลเทนนิสเนี่ย เป็นกีฬาที่ปีสีจิ้นผิง ซึ่งนอกจากจะมีการ
ปีที่แล้วเป็นครั้งครั้งแรกนะครับก็มีคนสมัครเข้ามาประมาณ แปดร้อย กว่าคน ปีนี้เราคิดว่าน่าจะมีคนสมัครเข้ามามากกว่า แปดร้อย กว่าคนนะครับ ทุกวันนี้ก็มีใบสมัครทยอยเข้ามาเรื่อยๆนะครับ มีแข่งทั้งหมดประมาณ สิบแปด เอ่อ สิบสี่ สิบสี่ ประเภทนะครับ ก็ตั้งแต่อายุ แปด จนถึงรุ่นทั่วไปนะครับ ก็มีทั้งชายและหญิงนะครับ ชวนให้ทุกๆทุกๆท่านนะครับ มาร่วมชมการแข่งขันที่ เซ็นทรัลแจ้งวัฒนะนะครับ ระหว่างวันที่ สิบแปด ถึง ยี่สิบ นะครับ จะมีคุณตูนบอดี้สแลมมาร่วมการแข่งขันด้วยนะครับ ขอขอเชิญชวนนะครับ
มือเล่นเทเบิลเทนนิสกันอย่างแพร่หลายนะครับ ซึ่งอันนี้ก็สูงสุดขอบคุณมากครับ
มีเฮด้วยไปนะ
อ่ะ เออ เอาพร้อม เอาพร้อมพร้อมยัง
สองสามเย้